ทั้งรูปทั้งกิฟต์ทั้งเกิบแถมหมดเลย
ดีใจอะซัน
แถมหมดเลยครับวันนี้ นี่เห็นไหมสีสวยมากแล้วก็หอมอร่อยด้วย
อร่อยมากทุกคนต้องชิมทุกคนต้องได้ชิมหนูบอกเลยนะคะว่าหนูตั้งใจมากๆเพราะว่าหนู test มาเป็นสองเดือนเนาะเพราะว่าตัวตัวดีท็อกเนี่ยจะ
แม่น
test ยากนิดนึง
เซตแถมเสื้อหมดแล้วอ้าวเบิร์ดซ้ำ
เย้ เซ็ตหางเสื้อหมดแล้ว
เปิดไปทาง โอ้
ทุกคนทุกคน
ไปทางพี่ไปทางเขาไม่ได้เลยนะ
หนูให้สิทธิ์คนโอนก่อนนี่คือคนที่โอนหมดเลยนะแป้งใช่ไหม
ใช่โอนหมด
ยังไม่เปิดปลายทาง
เดี๋ยว
ปลายทาง
เดี๋ยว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 ดูให้เพราะว่าเดี๋ยวเปิดเซตไปให้ประมาณสิบไหมเดี๋ยวลดตะกร้านั้นลง ตะกร้าเซตห้าลง
โอ้ยปังไม่ไหวเธอทุกคนหนูยังไม่ได้อธิบายเลยอะไรเลย
เดี๋ยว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 คิดก่อน
อ่า
ห้าร้อย
นี่นะคะ
ห้าร้อย ห้าร้อย ห้าร้อยหักมา สามได้อยู่แต่สิบตัวนะถ้าลด ให้มีปลายทางน่ะมันเหลือประมาณประมาณได้อีกสิบตัวได้
อ่า มาทีนี้ มันทีนี้เขาเดี๋ยวเขาขออนุญาตพูดสรรพคุณสินค้าก่อนนะก็คือทุกคนขาฟังนะตัวนี้หนูตั้งใจมาอันนี้ไม่ใช่วิทยาศาสตร์ดูแบบเป็นนักวิทยาศาสตร์มากเลยเธอ
ครับ
อ่ะสามน้ำสามสีนี้นะคะตั้งใจมากๆเพื่อที่จะให้ทุกคนได้ลองกันหนูเทสมาสองเดือนนะคะทุกคนเพราะว่าอยากให้ทุกคนอ่ะ อยากให้ทุกคนได้กินของดีๆเพราะอะไรดีท็อกดีๆหายากมากหนึ่งคือใส่ยาถ่ายเยอะทำให้จูจัดระหว่างวันปวดบิดนะทุกคนจูจัดระหว่างวันปวดบิดนะคะแต่ว่าตัวนี้ไม่ปวดบิดไม่จูจัดระหว่างวันที่สำคัญไม่ใส่ยาถ่ายนะทุกคนแล้วก็ไม่ใส่สารอันตรายใดๆและรสชาติทานง่ายมากทั้งสามรสชาติอร่อยหมดเลยนะคะทุกคนทั้งสามรสชาติอร่อยหมดเลยที่สำคัญนะคะที่สำคัญคือไม่เอ่อที่สำคัญคือเราใส่วิตามินลงไปในร่างกายไม่ใช่
นี่ ใช่ วิตามิน
ใส่วิตามินลงไปในนี้เออคือเราหลังจากที่เราขับถ่ายของเสียออกแล้วสิ่งที่เราจะได้นะคะร่างกายจะดูดซึมวิตามินเข้าไปด้วยก็คือใส่วิตามินลงไปในนี้ทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความกระจ่างใสมากขึ้นเด้อทุกคนตัวนี้เด้อเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยคุณภาพอัดแน่นนะคะอยากให้ทุกคนเอาไปลองทานก่อนนะคะอยากให้ทุกคนเอาไปลองทานก่อนใครที่อยากเปิดใจยังไม่อยากได้เซตใหญ่นะคะหรือว่าไม่ใช่แบบ
สามสามทุ่ม ใช่
ไม่ใช่ เอฟ ซี ตัวยงของเราหรืออะไรเงี้ยก็คือสามารถสั่งไปลองได้อ่ะเก้าสิบเก้าบาทเก้าสิบเก้าบาทได้สามรสเลยนะคะ
สั่งเซตทดลองก็ได้หนึ่งเซตเก้าสิบเก้าบาท